สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องนาคบัวพาท่านมา เช็คระดับน้ำสถานการณ์น้ำแม่น้ำยมบางระกำชุมชนบ้านเหนือ เรา จะมาดูว่าระดับน้ำวันนี้ 17 กันยา 2566 ก่อนหน้านั้นเดือนที่แล้วเรามาถ่ายน้ำยังไม่มีเลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วง ฤดู เขาเรียกอะไรอ่ะ ดีเวชั่นพายุเข้า ตก 2-3 วัน ตกหนักๆ ทำให้ในน้ำแม่น้ำยมหลังเขื่อน หรือว่าหลังประตูน้ำแม่น้ำยมนี่เขาปล่อยมาก็เนี่ยเยอะ ครึ่งตลิ่ง จะเห็นได้ว่า น้ำมาครึ่งตลิ่งถ้า น้ำขึ้นมากกว่านี้หรือว่าฝนตกหนักกว่านี้ ก็ จะมีโอกาสขึ้นมาเต็มตลิ่งได้แต่ ปัจจุบันนี้ที่ แม่น้ำยมเนี่ยเลยบ้านเหนือเลยชุมชนบ้านเหนือไปก็มีประตูน้ำ เขาเรียกเขื่อนประตูแม่น้ำยม เขาสามารถจะปิดระบาย กักน้ำไว้ได้แต่เราที่ยืนอยู่ตรงนี้ที่ถ่ายอยู่นี่ครับหลังศาล เจ้าพ่อดับทองแม่ละอองสำลีนี่ก็ ช่วงนี้จะเป็นช่วงหลังเขื่อน ครับหลังเขื่อน ที่เห็นอยู่นี่จะเป็นหลังเขื่อน คิดว่าที่ประตูน้ำแม่น้ำยม ตรงบ้านห้วย แท่นนางงามนะครับบ้านในห้วยหรือว่าบ้านแท่นนางงามก็ เขาก็คงจะ <coughs> จัดสรรน้ำ ระบายน้ำ จัดสรรน้ำระบายน้ำไม่ให้น้ำ ท่วมบ้านเหนือหรือไม่ให้น้ำท่วมตลาดบางระกำ ที่เห็นอยู่นี่ได้นะครับเพราะว่า เป็นประตูเขื่อนแม่น้ำเขามีทั้งหมด5บานบานใหญ่ๆก็คงจะ บริหารน้ำได้คง ต่อไปคงผมเข้าใจว่าในความเข้าใจของผมคิดว่าคงจะไม่ท่วม นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ ก็คือแม่น้ำยม ช่วงชุมชนบ้านเหนือที่เคยท่วมทุกปีเมื่อปีที่แล้วก็ท่วมฮะท่วมบนถนนเนี่ย ปีที่แล้วท่วมบนถนน ปีนี้ก็คงจะไม่ท่วมแล้วเพราะว่าเรามีเขื่อนประตูน้ำ คอย คอยบริหารน้ำระบายน้ำเข้าน้ำออก เพื่อ กักเก็บน้ำไว้ทำเกษตรพี่น้องชาวชุมชน ตำบลคุยม่วงตำบลชุมแสงตำบลท่านางงาม หรือว่าตำบลบางระกำ ได้มีโอกาสใช้น้ำกัน ที่เห็นอยู่ทางหน้านั่นก็คือ ศาลาวัดสุนทรประดิษฐ์ บางระกำของเรา ก็มาถ่ายทำน้ำระดับน้ำแม่น้ำยมฮะ สถานการณ์ความเคลื่อนไหววันนี้ 17 ตุลาไอ้17 กันยา 17 กันยา 2566 จะท่วมหรือไม่ท่วมก็ยังมีลุ้นอยู่ ยังเหลือเดือนตุลาอีกเดือนหนึ่งข้างหน้าที่ยังมีโอกาสฝน ที่จะตกอยู่ นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาว ดักขายหรือดักรอบอ่ะ อ๋อ ลุงกอบ ขึ้นเยอะไหมวันนี้น้ำอ่ะ เหรอเป็นศอกหรือว่า ถึงไหม ฮะ สองศอกเลยเหรอ
มันเปิดประตูอ่ะฝนมันตกแรงนะมันก็เปิดประตู
ระบายออกไว้ก่อน อ๋อโน่นก็ นนดักรอบเหรอ กี่ลูกก็ เจ็ด <laughs> หน่อยเดียว70 ลูก ไม่ใช่น้อยๆเลย อ๋อไม่ได้ดักในแม่น้ำดักในคลอง น้ำขึ้นเกือบ2 ศอกเลยเหรอ วันนี้ได้กี่โลประมาณ10 โลได้ไหม ฮะ10 กิโลได้ปลากด ปลาขยงเหรอ โอ้
นาง
โอ้โห เยอะเลยเนี่ย
น้ำมันอยู่ล่าง น้ำไหลปลาขึ้นไม่ได้
อ๋อ ร้านไหนอ่ะ ได้